สวัสดีครับทุกคนในส่วนนี้จะมาพูดถึงหลักสูตรปริญญาโทนะครับ Microelectronic Manufacturing นะครับ ซึ่งก็คือการสร้างเส้นลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็ก ซึ่งบ้านเราตอนนี้ก็ push นะครับผลักดันค่อนข้างเยอะครับก็คือตัวตัวชิปนี่แหละนะครับที่มีอุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ในระดับไมครอนนะครับหรือว่า หนึ่ง ส่วนล้านมิเตอร์แล้วก็มีทั้ง submicron นะครับซึ่งเล็กกว่าไมครอนนะครับไมครอนก็คือ สิบ ยกกำลังลบหกมิเตอร์นั่นก็คือไปเจอคู่มือนะครับของ R I T คู่มือของการเรียนนะครับหลักสูตร ก็คือ Rochester Institute of Technology นะครับ Graduate Studies ก็คือในระดับปริญญาโทขึ้นไปนะครับก็จะเป็นแนวทางเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยสถาบันเรานะครับก็มีโปรแกรมหรือว่าหลักสูตรทางด้านเซมิคอนดักเตอร์นะครับก็คือสารกึ่งตัวนำก่อนอื่นเนี่ยนะครับ Rochester Institute of Technology เนี่ยเขาระบบการเรียนเนี่ยนะครับก็จะเป็นระบบของ quarter system นะครับ quarter ก็คือหนึ่งส่วนสี่ หนึ่ง ปีมี สี่ ภาคการศึกษารวมซัมเมอร์ด้วย ซึ่งต่างจากมหาวิทยาลัยทั่วไปก็คือ semester system ก็คือ หนึ่ง ปีเนี่ยก็จะมีด้วยกัน สาม ภาคการศึกษา นั่นคือรวมซัมเมอร์หรือว่าภาคฤดูร้อนด้วยนะครับ ก็ไอ้ quarter system เนี่ยก็จะหนักหน่อย เพราะว่า หนึ่ง ภาคการศึกษาเนี่ยระยะเวลาก็จะการเรียนในการจบภาคการศึกษาเนี่ยก็จะสั้นลงนะครับ ซึ่ง semester system เนี่ยก็จะยาวกว่าอาจจะเป็น สิบหก สัปดาห์ แต่ quarter system เนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ สิบสอง สัปดาห์นะครับเรากระโดดไปดูไอ้เจ้าหลักสูตรนะครับว่ามีวิชาเรียนอะไรบ้าง กว่าที่จบมาแล้วก็สร้างเส้นลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็ก ส่วนที่อเมริกาเนี่ยนะครับนักศึกษาที่จบไปก็จะเข้าทำงานที่บริษัท Motorola Intel นะครับแล้วก็ทั้งหลายแหละที่เกี่ยวข้องกับสารกึ่งตัวนำโดยเฉพาะที่ Silicon Valley นะครับทางตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกา ก็คืออยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนี่แหละครับอันนี้ก็พูดถึง Microelectronics โอเค Department ครับ ก็เนี่ยครับที่เขาพูดถึงเนี่ย As the shortage of microelectronic engineers continues to grow, R I T graduates will provide valuable resources. Uh, the microelectronics industry ครับก็คือมีการขาดแคลนวิศวะทางด้าน Microelectronics ก็คือการสร้างเส้นลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพื่อที่จะป้อนนะครับนักศึกษาที่จบแล้วเนี่ยไปที่โรงงานสร้างเส้นลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กก็คือ Microelectronics Industry ครับก็ในลักษณะการทำงานก็ต้องไปอยู่ใน Clean Room นะครับ มีวิชาที่ต้องเรียนซึ่งผมจะกล่าวต่อไปเนี่ยก็คือเรียนภาคทฤษฎีสามชั่วโมงในคลาสเป็นพื้นฐานก่อนที่จะเข้าห้อง Clean Room เพื่อปฏิบัติแล้วก็อาศัยพื้นฐานที่เรียนมาในการอธิบายนะครับ หรือว่าในการดำเนินกระบวนการการผลิต ก็ต้องมีความรู้ที่รองรับเป็นพื้นฐานนะครับเรามาดูวิชาที่ต้องเรียนนะครับซึ่งตอนที่ผมเองเนี่ยไปเรียนที่ R I T โปรแกรม Microelectronic Manufacturing เนี่ยก็ต้องลงเรียน Prerequisite Course นะครับ ก็คือหมายถึงว่าลงเรียนวิชาพื้นฐานก็ต้องเรียนวิชาของปริญญาตรี เพราะว่าผมจบฟิสิกส์มา ถึงแม้ว่าจบปริญญาโทฟิสิกส์ที่จุฬามาแล้ว แต่ก็ต้องไปลงเรียนวิชาปริญญาตรี ที่จำได้ก็มีวิชาดิจิทัลนะครับ แล้วก็มีวิชาเกี่ยวกับเรื่อง Organic Chemistry นะครับ เพราะว่าเราต้องไปเกี่ยวข้องกับการใช้สารเคมีในการดำเนินการการผลิตไอ้เจ้าเส้นลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็ก เรียนจริงๆเนี่ยนะครับ ถ้าจบวิศวะปริญญาตรีเนี่ยปีครึ่งจบครับ ก็จะเห็น schedule นะครับ ก็มี fall ครับฤดูใบไม้ร่วง ตามด้วยหน้าหนาวที่ตามมาก็เป็น winter ครับ แล้วก็ spring หิมะเริ่มละลายก็จะมีเป็นฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็หลังจากนั้นอากาศก็เริ่มร้อนก็เป็น summer ครับ แล้วก็กลับมาที่ fall อีก เพราะฉะนั้นปีครึ่งจบ แต่ว่าเรียนสาหัสสากรรจ์ครับ เพราะว่าต้องอยู่ในห้องแลบ เรียนทฤษฎีสามชั่วโมง แต่อยู่ในห้องแลบเกินหกชั่วโมงต่อวันครับ fall ก็มี Microelectronics หนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วย Microelectronics สอง Microelectronics สาม ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน Microlithography ก็เกี่ยวกับเรื่องของการฉายแสงนะครับ เพื่อถ่ายเทไอ้เจ้าลายวงจรต่างๆ ที่ประกอบด้วยทรานซิสเตอร์ ประกอบด้วย resistor ตัวต้านทาน แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยลงบนเวเฟอร์ซึ่งเป็นซิลิคอนเวเฟอร์ครับ แล้วก็มีเรื่องของ manufacturing หนึ่ง นะครับ แน่นอนมีตามด้วย manufacturing สอง แล้วก็มี microlithography สองครับ แล้วก็มีวิชาเลือก elective manufacturing เนี่ยครับ อย่างที่บอกโปรแกรมนี้เนี่ย เหมือนทำงานในโรงงานเลยครับพอออกจากห้อง clean room เนี่ย เราสามารถทำงานที่โรงงานเกี่ยวข้องกับการสร้างเส้นลายในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กได้เลย เผลอๆเนี่ยจะมีพื้นฐานที่แน่นนะครับ เพราะเราเรียนตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนั่นแหละครับ ในมหาวิทยาลัยที่เป็นพื้นฐาน พอไปทำงานที่บริษัทเราก็รับผิดชอบทางด้านเฉพาะด้านนะครับ ไปโฟกัสในเรื่องที่เราอาจจะต้องรับผิดชอบ ไม่เหมือนที่เราเรียนในหลักสูตรปริญญาโทตัวนี้เราต้องเรียนทุกด้าน แล้วก็ค่อยไปเลือกใช้นะครับว่าเราจะไปทำงานทางด้านไหน Internship ก็เหมือนในการฝึกงานนั่นแหละครับ ก็ไปที่บริษัทก็คือ Summer ก็ สาม เดือน บริษัทจ่ายเงินให้ครับ ก็ไปทำซะ Xerox ตอนนี้ไม่มีแล้ว Motorola Intel อะไรก็ apply ไปนะครับแล้วก็มี internship ตามมาก็คือ หก เดือนครับ ยาวไปเลย ก็รับเงินเดือนไป จบมาก็ได้ทำงานที่บริษัทเรามาดูในส่วนที่น่าสนใจกัน โอเค The first two courses in the microelectronics sequence cover all aspects of integrated circuit processing ครับเขาก็บอกว่าสองวิชาแรกเนี่ยในหลักสูตร Microelectronics เนี่ยก็จะครอบคลุมมุมมองของการสร้างเส้นลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมครับคอมพิวเตอร์ Supreme ในการ simulate แล้วก็รวมถึง พี ไอ เอส ซี เอส ครับ แล้วก็มีการโปรแกรมโมเดลครับสำหรับปลูกผลึกซิลิคอนไดออกไซด์นะครับ ก็คือ oxide growth แล้วก็ diffusion เมื่อเรา dope นะครับ N type P type นะครับ เพื่อให้มีจำนวนอิเล็กตรอนเพิ่มมากขึ้น ให้มี holes เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะมีการ drive เข้าลึกเข้าไปในคริสตัลของเจ้าซิลิคอนนะครับ ก็คือใช้คำว่า diffusion แล้วก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ในที่นี้ก็คือโฟกัสไปที่เจ้าทรานซิสเตอร์นะครับ ซึ่งก็ประกอบด้วยไบโพล่าแล้วก็ ซี มอส ครับ แล้วก็ต้องมีการวัดค่าต่างๆ บันทึกนะครับลงใน Database เพื่อเป็นข้อมูลให้คนที่ตามหลังนะครับที่จะมาดำเนินกระบวนการการผลิตครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพูดถึง N MOS C MOS แล้วก็ใช้ ASPICE นะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับในการลองออกแบบวงจร แล้วก็ทำการ simulate ดูว่าได้ผลตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ส่วน Microelectronics สามเนี่ยนะครับก็จะมี Epitaxy Chemical Vapor Deposition ครับ ซี วี ดี Plasma Assist แล้วก็การปลูกฟิล์มบางนะครับ แล้วก็กระบวนการ etching process ก็คือเป็นการกัดนะครับ เพราะว่าเราจะมีการโดปสารเจือนะครับ หรือว่า dopant ซึ่งเป็น N type แล้วก็ P type ส่วน microlithography เนี่ยนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของอย่างที่บอกการถ่ายเทวงจรที่อยู่บนไอแผ่นแก้วเนี่ยนะครับใสๆแล้วก็จะฉายแสง เพื่อให้ไอตัววงจรตัวเนี้ยไปอยู่บนเวเฟอร์ครับ แล้วก็ต้องทำขั้นตอนตัวเนี้ยเกิน สิบ กว่าขั้นตอนนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าชิปนะครับที่ประกอบด้วยอุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาจะมีด้วยกันหลาย layer microlithography นะครับเนี่ยก็คือเนี่ยจะพูดถึง photoresist ครับที่เป็นทั้ง negative positive คำว่า negative ก็คือกับ positive ต่างกันยังไง ก็คือหมายถึงว่าตรงไหนเนี่ยที่เราเคลือบซิลิคอนไดออกไซด์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเคลือบนะครับ ก็คือด้วยสารที่ photoresist ซึ่งมีทั้ง positive และก็ negative positive ก็คือตรงไหนที่โดนแสงเนี่ยเมื่อเราใช้สารเคมีกัดหรือว่าใช้พลาสมากัดนะครับที่เรียกว่า dry etch ใช้สารเคมีกัดเขาเรียกว่า wet etching ครับก็ส่วนที่โดนแสงก็จะถูกกัดออก ส่วน negative เนี่ยจะตรงข้ามครับ ตรงไหนที่โดนแสงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะถูกกัดออกได้ด้วยสารเคมีครับเราขยับไปดูรายละเอียดนะครับ อันนี้อาจจะยาวนะ แต่ว่าก็ให้ดูว่ามีไม่ได้ละโทษทีนะครับ